ค่ะ มื้อนี้มาตามเพื่อนบ้านตำลาวพ่อลี มื้อวานนี้เข้าชุดสี่ตัว แล้วก็ชุดหกตัว สุดยอดอีหลี มื้อนี้เพิ่นจะปล่อยชุดหกตัวมาก่อนเพิ่นว่า ชุดสี่ตัวนี่รอตรงมื้อเพิ่นจั่งสิเฮ็ดได้เพิ่นว่า เอาชุดหกตัวมาก่อน คัดพิเศษเน้นๆมาให้แล้ว จะเป็นตัวใดชุดหกตัวตำลาวพ่อลีไปติดตามได้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวเนาะ
ค่ะ
งวดว่าหันก็มีเขาเลขหกตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
หกตัวพอดีกับเขาคือกันนะครับ แล้วก็ชุดสี่ตัวกับเขาคือกัน
ค่ะ
พอดี FC ว่าอันชุดลงน้ำมันบ่ตรงเลยพอดีพลาดตัวหนึงก็ไปตีกับพิษเบิดเด้อเพิ่นว่า
อันที่สองแปดน่ะบ่
ครับครับครับเพราะฉะนั้นเอามือตรงเนาะ
เออจับคู่ตัวได้ เพิ่นเลยว่าเอามือตรงซะพอดีซั่นบ่ต้องเอาดอกอันลงนา
อ๋อ ครับครับครับ
มันจะ
ผมเลยว่าเออให้วางซั่นเก่าหกตัวไปเบิ่งก่อนมื้อหนึง
ครับ
มื้อต้องเอาสี่ตัวเล่าตัวตรงเนาะ
ครับ
แต่สิว่าหลายตัว
ค่ะ
กับเบิ่งเล่าหกตัวไปก่อนเพื่อจะจับเลขเอ้ยนั่นน่ะจับสี่ตัวสามตัวเนาะ
เบิ่งผลงานที่ผ่านมาครับ
อ่ะ
อันนี้ของเงินชุดจับเองครับ
เล่าหกตัว
ครับ
นะครับก็สิมีหยังพอดีเขา มีเจ็ดหนึ่งเนาะหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับครับผม
นะครับผม
อันนี้ก็เป็นชุดที่จับคู่ให้ครับ
ของเล่าสี่ตัว
ครับ
นะครับเขาเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
เออเลขตรงกันในสองเล่าเนาะ
ครับ
อันหนึ่งเล่าหกอันหนึ่งเล่าสี่เลขตรงกันคือสิบเจ็ด
ค่ะ
ได้การเลยเนาะเออ
ครับมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งของใหม่ครับ
ก็จะ เอาไม่ของเล่าหกตัวเนาะ
ครับ
อืมขาดกับห้อนจะน้อยนะครับตัวนี้กับหัวใจได้กินข้าวกินข้าวว่างบรนเดี๋ยวเขาเด้
กินไปกินไปนี่
ครับ กินแล้ว
หวานท่านกิน
เดี๋ยวโอ้สั้นนั่นแหละเนาะแปรเที่ยงท่านกินข้าวไหม
จักแล้วเพิ่น
ไก่ดอกมันนี่อันยังก็พระจัดผมมาหลายเนาะ
ครับครับ
บ่มี
ว่านนี่หลายกินมันมือได้วันพอดี
ครับ
คือว่าคนไม่เติบอยู่เอาสู้สู้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เห็นจังไดได้ใจมันรัก เออทิมบ่ได้
ฮอดยามมื้อแลงมามีแต่อยากรุ่นนี่เอ้า
เด้
เรียกเฮ็ดออกไปเขาจักโตน้อพู้นเด้
เด้ไปสั่นเดี๋ยวดิ
เพราะว่ามัน
อา
มันอยากรุน
ตัวแรกไปหมดเลยพี่เสียงนะอ้วนวะ
เราก็ลองซื้อฮานอยเบิ่งเฮามื้อแลง
อ่าเนาะ
ห่ามันโชคมัน
บ่หลายเด้เรียกบ่หลายตัวเด้สังเกตเด้อน่าเล่นอยู่
ลองเบิ่ง อันใดของยายเด้
เออโอเคเนาะเอาละครับคอยตามเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งเล่าพอดีว่ามีจังใดให้มื้อนี้
ครับ
นั่นเป็นเลขชุดจับเองไปก่อนหกตัวจับเอง
ชุดจับเองครับ
หกตัวเอาเป็นตัวอย่างนะครับ
ชุดจับเองสามสองห้าเด่นสามกับสองแปดเก้าหกเบิ้ลสองสองแค่นี้เด้อค่ะมันมีหน่อยส่ำนี้เด้อ
อืมอันนี้จับเองท่านมีอย่างเนาะ
โอ้บ่ทันมีอันค่ะ
จับเองครับชุดจับเอง
เดี๋ยวพอดีเฮ็ดให้อยู่
ครับ
อันนี้ให้จับให้นี่พอดีก็จับ
อันนี้อันนี้จับ
อันนี้ก็
มากัน
เองอะ
ให้เพิ่นเบิ่งคันสมมุติว่ามันออกแล้วก็สิเอาไว้นี่ล่ะครับนี่
ภาคใต้
ครับเลขออกปุ๊บก็สิเอาไว้นี่มันเลขที่ออกหม้องนี้ล่ะ
มีตัวใดเขาเฮาจะเปรียบเทียบเนาะพอดี
ครับ
อืม ค่อยเป็นค่อยเป็นไปนะ
ชุดจับเอง
อืมเดี๋ยวเรา FC เพื่อชงมาเนาะก็อย่าลืมด้วยนะครับ
ค่ะ
สามารถสนับสนุนพอลี่เลยเนาะนะครับมาเลยก็ขอเป็นสะพานบุญเอาเบอร์โทรมาเลยก็ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
อ่ะเบรกกันไปเถอะมาใช่แล้วฮะมาพอลี่โชว์เนาะอ่ะพอลี่โชว์เลยครับผม
ของไอ้ช่วงในเรื่องหนึ่ง
นี่จะโชว์เนี่ยเดี๋ยวเชื่อชุดจับเองวันเนี่ยพอลี่จับเองจับให้มาเดี๋ยว
บัดนี้ชุดจับให้เด้อครับ
อ่ะไม่ตัวอย่างก็ละคุณตาดี
ชุดจับให้ครับ มีสามสองห้าเด่นสามกับสองแปดเก้าหกเบิ้ลสองสองจับคู่แปดหกสามห้าสองแปดอันนี้เป็นชุดจับเองมันสีแดงๆข้างนี้ค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวมาเลยบอกให้เนาะ
อ๋อ
งงง
มันบ่แม่นจับเองลืม
งง งงน้ำไม่ตีเนาะเอาไม่หกตัวนี่นะพอดีให้มานะครับ
มีหกตัวสามตัวสองตัวตัว
เออสามตัวเนี่ยหกตัวก่อนเอาหกตัวพอดีเอามาให้ก่อน
ครับ
สามสองห้าเก้าไอ้แปดเก้าหกนะครับนี่คือเลขหกตัว
เลขหกตัว
อ่าวันนี้จับสามตัวนะครับห้าสามแปด
โอ้ยทางนั้นจับให้
สองสามสองเก้าห้าหกเนาะ
ครับ
วันนี้จับสองตัวนะครับกับแปดหกสามห้าสองแปดเลขเด่นสามกับสองเลขเบิ้ลสองสองตัวเดียวเนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับผม
ข้อสองมาแรกเลยพอสองสอง
เขาก็จับคู่หน่อยแต่มัน
สองมาแรงครับ
คนเรียนได้สุดไม่เลยแล้วเลยงงๆอยู่หน่อย
เอ้ยบ่แล้ว
ไม่ตีเลยงง
เขาก็จับคู่หน่อยแต่มันถาม
เอามันจับซ้ำนี่เนาะ
อืมแม่นครับ
พี่น้องพอดีมาจับตั้งจากพอดีจับในหกตัวเลยเนาะพอดีเนาะเออมือล้างให้พอดีเห็ดจังสิพอดีเอาเอาหกตัวไว้มือนี่มันต้องเป็นเกณฑ์ท่านนี้เขาไปจับดีกว่าเนาะสิมันไงก็นี่เนาะเอานะครับว่าเป็นยังมือนี้การว่างแบบไม่เนี่ยมีตีเรียอ่านผิด <laughs> จับคือเอานะครับ
เด่นสอง
อ่าก็เป็นแนวดอก ศึกษาเรียนรู้ไปเออเป็นอ่านใจสามีเพิ่นว่า
ให้สิล่อให้งงแน่นี่แหม
เออแสดงตามผัวประทัดเนาะมีตีเนี่ย <laughs> ตามหมกพีเรียวท่าน
ต้อง
อ่า
เคยอ่านสามตัวอยู่หม้องใดเนาะสองตัวหกตัวตัวว่าไปเบิ่งกัน
ครับช่วงนี้ก็มาแรกเนาะลาวพอดีเนาะคือว่าชุดซีตัวพอดีนี่โดนจังสิหลุดมาพอดี
ครับโดนอยู่ดอกสิหลุด
ว่านหกงวดซ้อน
ครับ
มาหลุดมาหันงวดหนึ่ง
ครับ
มาเขาไม่อีกแล้ว
แล้วมาเข้ามาอีกแล้วนี่
เอาตามไปเรื่อยๆเนาะถ้ารับเลขเล่าสี่ตัวแม่นนะครับ อืม ส่วนหกตัวนี่ก็มีสิทธิ์ถึงสามตัวสี่ตัว
ครับ
ก็เว้นมีเขาไม่รุดอยู่
หกตัวนี้ว่างมาให้เพื่อเราได้หลายตัวขึ้น
ครับผม ถือว่าอืมซื้อง่ายเนาะ
ครับครับ
สำหรับเรียนพอลี่นะพอลี่ก็จับไปว่าหลายทั่วแต่ว่าบำบักพอลี่จับให้สามารถจับเองได้ อันนี้เป็นคนบักพอลี่เนาะ
ค่ะ
พอลี่ก็บ่แม่นว่าจับแม่นเด้
ค่ะ
ต่อตัวจังไหม
มันแม่นว่าจับได้เด้เนาะว่าบ่
เออบางครั้งเอฟซีแม่นเขาเพิ่น
โอ้นอนดึกหลายอั่นเสียงหนุ่มแตกเว้ย
FC ก็จับเอาเด้อ
เจ้
FC จับเองเพราะว่าเพิ่นจับเองบ่ค่อยได้ปานใด
เสียงหนุ่มแตกคือมันเสียงเฒ่าแตก
ครับผมแต่จับซอยกันเด้อนะครับ แต่ว่าให้เลขสี่ตัวซื้อง่ายบัดนี้มันจับได้ทั้งหมดหกคู่
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
พอลี่ตันหกคู่ได้ก็ถึงเนาะให้ซื้อเบิด
แม่นครับ
ให้บ่หรือมีในใจก็คัดเอาซื้อเอาเด้อนะครับสำหรับในทางพ่อลีนะตำราวหกตัวสี่ตัวเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็จะให้หกตัวไปก่อน
ค่ะ
มืออื่นคอยตรงตัวในตรงมือมันพร้อมมันจังสิซื้อ
มื้ออื่นตรงมื้อครับ
มันได้บ่เปลืองหลายเนาะพอดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ก็เลยมื้อนี้เออเว้ากันว่าเฮ็ดหกตัวให้เบิ่งก่อนสักก่อนจ้ะว่าซั่นดอกอืม
เอาแต่เช้าเลยมื้ออื่น โอ้บ่แม่นเออแม่นแม่น
แม่นตั้งแต่เช้า
มื้ออื่นได้แต่เช้า
เออมันเป็นหยังเนาะพอดีพยายามเป็นแต่เช้าเนาะ
เพราะว่ามันสิได้เอาของชุดของมื้อนี้ไปเฮ็ด
มื้อนี้สวยจังเลยบ่แม่นดอกเพราะว่าแลหลายหม่องหลายเจ้าเนาะ
กะว่าออกหมดซุน้อยยามมื้อแลงก็เฮ็ดได้เลยแม่นบ่
ครับ เออเฮ็ดได้เลย
อืมเฮ็ดก็ยากเนาะอืมเอามาเป็นหยังดอกพี่น้องสู้ไปต่อ
ค่ะ
อืมลาวพอลี่กำลังมาแรงช่วงนี้พี่น้องก็ติดตามไปดีๆผู้หลายคนว่าเออเลขฟันก็หลายตัวตีไปหลายตัวแท้
ค่ะ
อืม
ว่าอยากตีหลายว่าอยากรุ่นหลายมาเอาพอลี่นี่
ครับเฮ็ดคันบ่อยากได้ตีคันเห็นเลขปั๊บโลดนี่ต้องมาหาพ่อใหญ่ลีครับ
ยังบ่ได้
แน่เห็นไหมครับเนาะ
ซุมนั้นมันได้ตีติ
อ่า เรียนได้ตีจะน้อยเนาะ
ค่ะ
อืมก็ลองวิเคราะห์เอานะครับเรียกหลายคู่เนี่ยกับว่าเป็นหยัง
ค่ะ
อืมว่าหลายไปได้ดอกพดสู่ฝันฝันวันที่ก็ได้ตีหน้าตีหลังเขาไม่อยากตีหลายดอกวันที่มันก็มันก็เป็นตัวได้ก็คือๆอยู่
คันเห็นเบิ้ล 22อยู่นี่คันมี2อยู่นี่อย่าลืมเอาไปตองเด้อ
เด้อืมวิชิตองเลยแต่พอลี่
มีสิทธิ์ตองเด้มื้อนี้
เออ
สองสอง
เป็นไปได้คือกันเนาะ
ค่ะ
เอาช่วยอีกทีหนึงพอลี่ก่อนที่ลงคลิปครับ อืม
ครับ
เอาให้โชคให้หมานำพอลี่เด้อนะครับกสิมีนะครับ จับปูสามตัวเนาะ
ครับ
ห้าสามแปดสองสามสองเก้าห้าหกนะครับ จับสองตัวกับแปดหกสามห้าสองแปดเลขเด่นสามกับสองนะเลขเบิ้ลสองสองเด้อนะครับ
ครับ
หกตัวเพิ่นก็เห็นอยู่กลางๆเนาะ
ครับ
นะครับ
วางให้เบิ่งง่ายดอกมันสิเห็นเป็นสามตัวหกตัว
ครับผม
สองตัวมันอยู่เป็นจุดไผจุดมันอยู่ครับ
แน่นเนาะ ช่วยชัดเจนเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณพอลี่หลายที่ติดตามนะครับยิปซี่ก็ได้
ค่ะ
พอลี่ก็ติดตามไปเรื่อยๆกันสำหรับเลขเพิ่นเทิงไทยของเรา
ครับ
นะครับ ขอบคุณพอลี่หลายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโชคๆมั่นๆครับ